ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
ชื่อร้านเหมือนร้านตัดเสื้อผ้า แต่เขาว่ากันว่า 40 กว่าปีแล้วนะ พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าวันนี้นำเสนอร้านจิตรกมล
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
นี่วันนี้เปลี่ยนรายการเลยเกาะโต๊ะคุยแฮ่
ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจี๊ยบนะพี่เจี๊ยบเป็นเจ้าของร้านนี้พี่คำถามแรกทำไมชื่อร้านเหมือนคนตัดร้านตัดเสื้อผ้าเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ <laughs> ที่พระตั้งให้เป็นชื่อเฉพาะเลยไม่มีไม่ใช่ชื่อคน
อ๋อชื่อเฉพาะเลย ความหมายคืออะไรรู้ไหมฮะ
จิตรกมลก็คือเป็นที่รักของใช่ใช่
จิตใจดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
อายุอานามจริงๆแล้วกี่ปีแล้วผมพูดไปว่าประมาณ 40 กว่าปีแล้ว
40 กว่าปีแล้วค่ะใช่ ใช่
พี่เจี๊ยบเป็นรุ่นเท่าไหร่ละ
รุ่นสอง
รุ่น2แล้ว
<laughs>
ขายแบบนี้มาตั้งแต่ต้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกที่บ้านชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหรอฮะ
ใช่คุณแม่แหละคุณแม่กับคุณพ่อสมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่อร่อยอะพี่
อ๋อ ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
คนชอบกินกันเยอะสมัยก่อน
สมัยนี้ก็อร่อยเนี่ย
สมัยนี้ก็ยังอร่อย
นี่ก็อร่อยอยู่ก็คือคนรุ่นโบราณเขาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยไง
ค่ะคือกิน
คือแต่ก่อนขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก่อนเลยเหรอหรือไม่
ตอนแรกมีแม่ทำก๋วยจั๊บก่อน
อ๋อทำก๋วยจั๊บก่อน
ที่ตลาดใช่แล้วพอเป็นคนชอบทานเนื้อใช่ไหมหลังจากนั้นคิดว่าเออเปิดเองดีกว่าถ้าเราชอบถูกไหมเออใช่
อ๋อ คือขายก๋วยจั๊บ
ใช่
แล้วก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใช่
เลยเลิกขายก๋วยจั๊บมาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าของไม่ดีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้มา40 กว่าปีหรอกร้านเราไม่เหมือนร้านอื่นไงพี่เจี๊ยบ
อ่าถูกต้อง อย่างแรกกินก่อน
ใช่หอมมากเลยนี่ทะลุแมสเลยอ่ะ
ใช่ไหมคือ บางคนจะไม่รู้ว่าเนื้อหรือหมูเลยอ่ะ อ่า
กลิ่นมันนี่คุณผู้ชมผมใส่แมสมานี่คือยังได้กลิ่นเนื้อโชยแบบตลอดเวลาเลยอันดับที่2 คือ
ค่ะ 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 ก็พวกเครื่องก็เนื้อเปื่อยนะมันจะนุ่ม
เนื้อเปื่อยคือในหม้อนี้ใช่ไหม
นุ่ม ใช่ค่ะ
อ๋อเนื้อเปื่อยจะนุ่มกว่าคนอื่นเขา
ใช่ใช่
ใช้เวลาตุ๋นนานไหม
มันจะหอมก็3-4 ชั่วโมงได้
4 ชั่วโมงอย่างร้านเรานี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่มันเป็นเขาเรียกว่าน้ำข้นหรือน้ำใส
น้ำข้น
น้ำข้นเหรอแต่ดูมันก็ไม่ได้ข้นมากนะ
ใช่ใช่ ไม่ได้ข้นมาก
คนที่เป็นลูกค้าร้านเนี้ยเขาบอกผมว่าที่ติดใจก๋วยเตี๋ยวร้านเนื้อเนี่ยเพราะว่าน้ำซุปมันแบบ
เรา เชงเชง
เออ
ธรรมชาติใช่
ใช่เชงเชงธรรมชาติคือเหมือนว่า
คือของเรามันจะไม่ได้เน้นเครื่องเทศ จะเน้นคือต้มเนื้อแล้วได้รสเนื้อจากธรรมชาติของเนื้อจริง
ที่ร้านมีวัตถุดิบอะไรบ้างฮะ
ๆก็จะมีอันนี้นะคะพวกเครื่องใน
ที่ใช้
เอ็นไส้แล้วก็ชิ้นสดตับผ้าคีริ้ว
ก็ครบนะ
เนื้อเปื่อย
โหก็ครบนะถือว่าครบ
ใช่ แต่ไอ้ส่วนเนี้ยอย่างเงี้ยกระเพาะอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมีคนทำละ
อ๋อใช่ใช่ใช่
น้อยน้อยน้อย
พี่ขายตั้งแต่ชามเท่าไหร่ตอนที่พี่มาสืบทอดเนี่ย
โอ้ยตอนนั้น4 บาทมั้ง
4 บาท
4 บาท 5บาท 5 บาท
โอ้ตั้งแต่ชาม4 บาทเหรอ4 บาท 5 บาทนี่พี่เจี๊ยบมาขายแล้วเหรอ
อ่ะยังค่ะยังตอแตอยู่เลยพี่
แม่ขายเลย4 บาท 5 บาทแล้วตอนที่พี่มารับช่วงต่อมาช่วยเนี่ยกี่บาทละ
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็เริ่ม20
20 บาท
20แล้ว
ปัจจุบันนี้ชามเท่าไหร่แล้วพี่
70แล้ว
70เองผมว่าไม่แพงนะ
70 80ก็
70นี่เป็นเกาเหลาหรือเป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา 80
เป็นก๋วยเตี๋ยวนะ เกาเหลา 80อ๋อพิเศษ 100เหรอ
ค่ะพิเศษ100 อ่า ใช่
ร้านนี้นะจริงๆนะคือขายนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ของมีแค่นี้คุณผู้ชม
มาเรื่อย
มีกระบะเหล็กแค่นี้มีเนื้อเปื่อยหม้อหนึ่งมีหม้อลวกหม้อหนึ่งแต่ขายมาแล้ว40 กว่าปีนะ
ๆค่ะ
แล้วเนี่ยคนมารอกันแบบโอ้โห โอเคขอบคุณมากพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอชิม
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน ขอให้
นี่คุณผู้ชม เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเรียกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราเลยนะ แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโบราณเนี่ยเขามักจะมีถ้วยเล็กๆแบบเนี้ย มันมาตั้งแต่โบราณนะคุณผู้ชมแล้วให้เราเนี่ยปรุงน้ำจิ้มเองตามสูตรเลยแล้วก็คนพริกน้ำส้มนะคุณผู้ชม พริกน้ำส้ม อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรตัวเองนะจะชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเลย นี่ของผมก็จะประมาณนี้ บางคนเขาก็จะ คนแบบเนี้ยแล้วก็ราดลงไปเลยก็มีหรือบางคนจะปรุงในชามก็ได้ แต่ถ้าปรุงแบบนี้เขาก็จะเอาไว้จิ้มพวกแบบว่า เนื้อเปื่อยไงเวลากินเนี่ยข้าวเงี้ยเนี่ยสมมติคีบเนื้อมา แบบนี้คุณผู้ชมโอ้โหนะ แล้วก็เขาก็จะจุ่มลงแบบนี้ ป๊าบ เนี่ย วางบนข้าว แล้วก็กินเลยแบบนี้อันนี้คือแบบว่ายังไม่โดนน้ำซุปมากๆ นุ่มมากอร่อยเนื้อเปื่อยนี่เปื่อยจริงๆกว่าน้ำซุปอ่ะ ร้านนี้ก็บอกว่าเชงๆเลย คุณผู้ชม ถ้าไม่ต้องปรุงอะไรนะ จะได้กลิ่นเนื้อหอมๆน้ำซุปกลมกล่อม แล้วก็เครื่องเทศไม่จ๋าโอ้ดีมาก แล้วนี่เอ็นคุณผู้ชมดูเอ็นนี่ เอ็นนะ โอ้โห กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยคือต้องมีเอ็นนะ น้ำจิ้มที่เรามีเนี่ยเราก็ตักน้ำจิ้ม เราก็ราด โอ้โหคุณผู้ชม ดูจบต้องมาแล้ว ดูจบต้องมาแล้วเนี่ย บอกเลยต้องมา แล้วทำไมผมปรุงอร่อยขนาดนี้ เอาสูตรผมไปกินก็ได้นะ เผ็ดเผ็ด ผมบอก แล้วอีกสูตรหนึ่งที่ผมบอกบางคนเขาปรุงนี้เสร็จ เขาก็ราดเลย อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนี่ พอราดเครื่องปรุงไปแล้วเนี่ยคราวนี้ก็เป็นรสชาติเราแล้ว โอ้โห คุณผู้ชม แวะมาเลยเนื้อเปื่อยก็เปื่อยสุดยอด แล้วผมชอบร้านนี้เลยรู้ไหมให้ผักบุ้งเยอะ ไปกินบางร้านนะไม่ค่อยให้ผักบุ้งเลย ร้านนี้ลวกผักบุ้งเป็นหลักให้เลยนะ นี่ โดยเฉพาะเนื้อ3ชั้นนี่ ร้านนี้ลองแวะมาดูครับใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมบอกได้เลยไม่ผิดหวัง อร่อยอร่อย แต่แล้วเราต้องกินเครื่องดื่มแบบโบราณด้วย นี่หล่อฮังกล้วย ของหยวนเขา หาซื้อได้นะครับที่แมคโครมี มีความสุขมากคุณผู้ชมเวลาได้กินของอร่อยอร่อยเนาะ คุณผู้ชมที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผมแนะนำเลยร้านนี้นะครับชื่อร้านจิตรกมลนะครับ40 กว่าปีแล้วร้านอยู่ไหนพี่
ค่ะอยู่วงเวียนใหญ่นะคะซอยตากสิน2ริมถนนค่ะใต้สะพานลอยเปิด 7 โมงเช้าปิด 4 โมงครึ่ง
ถ้าเกิดว่าจะปิดให้โทรมาก่อนเบอร์เลยครับ
0935619536
ครับโทรมาถามได้นะวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนั้นยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับท่านใดสนใจก็สามารถไปซื้อได้ที่แมคโครนะครับสำหรับวันนี้เรามีสติ๊กเกอร์นะครับมอบติดไว้หน้าร้านด้วยเห็นแล้วก็อย่าลืมแวะเข้ามาลองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือแอดไลน์
เมนูเด็ดที่ร้านเรานะครับ ก็มีหลากหลายเมนูครับ อร่อยทุกอย่างทั้งกุ้งเผา ไซส์3ตัวโล4ตัวโล หรือจะเป็นสายบัวผัดมันกุ้ง หรือจะเป็นทอดมันปลากาย แต่มีเมนูเด็ดเมนูหนึ่ง แกงส้มชะอมกุ้งครับ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีครับผมจังนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารคนดีศรีอยุธยาในบางปะอินนี้จากชื่อร้านคนดีศรีอยุธยาเนี่ยก็มีลูกค้าหลายท่านถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้ก็มันก็มีเรื่องราวว่าตอนแรกเรากะจะเปิดร้านกาแฟ เราก็กะจะให้คนที่มาทานเนี่ยคนกาแฟให้มันอร่อยอร่อยให้มันดีๆแต่ว่าจนแล้วจนรอดร้านกาแฟก็กลายเป็นร้านอาหาร ก็เลยเป็นร้านคนดีศรีอยุธยาครับ เรื่อง ที่ ลูกค้าส่วนใหญ่บ่นก็คือร้านเราเนี่ยทั้งลึกแล้วก็บางทีก็ลึกลับด้วยเลยทีเดียวตอนที่เราจะมาซื้อที่เนี่ยเราไม่ได้คิดจะเปิดร้านอาหารเรามาหาที่ เป็นบ้านพักหลังจากที่เราเกษียณแล้วเป็นบ้านพักริมน้ำแต่พอได้ที่แล้วเห็นวิวแล้ว เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราเก็บวิวตรงนี้ไว้สองคนมันก็จะเห็นแก่ตัวเกินไปหน่อย เราก็เลยคิดว่าน่าจะแบ่งปันให้ผู้คนได้เข้ามา ใช้ชีวิตร่วมกับเราชมวิวสวยๆกินบรรยากาศหรือถ้า อยากจะลงเรือเราก็มีบริการชมวิวริมน้ำชั่วโมงละ 1,500 บาทหรือถ้าเป็นเหมาทานอาหารด้วยลงเรือด้วยก็6ท่าน 6,000 บาทกุ้งแม่น้ำเผาคนละตัวพร้อมกับข้าวอีก3อย่างไปชมวิววัดชัยวัฒนารามหรือลานเทซึ่งเป็นส่วนที่กว้างที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ก็อยากให้มาลองดูครับว่าเข้ามาแล้วคุ้มค่ากับที่มาลึกและลับขนาดนี้หรือเปล่า ประเภทอาหารของที่นี่ก็ตอนนี้เป็นอาหารไทยภาคกลางพร้อมกุ้งแม่น้ำเผาซึ่งเป็นที่นิยมกันที่อยุธยานี้นะครับ ก็รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน เมนูเด็ดที่ร้านเรานะครับก็มีหลากหลายเมนูครับอร่อยทุกอย่างทั้งกุ้งเผา ไซส์3ตัวโล4ตัวโลหรือจะเป็นสายบัวผัดมันกุ้งหรือจะเป็นทอดมันปลากายหรือจะเนื้อเค็มต้มกะทิซึ่งเป็นอาหารโบราณหาทานยากแต่มีเมนูเด็ดเมนูหนึ่งซึ่งท่านผู้ชมไม่ต้องเสียเงินซื้อครับ ก็คือวิวที่ร้านผมเนี่ยแหละเชิญมาชมเลยครับ ได้ครับวันนี้เปิดสูตรเมนูหนึ่งก็จะเป็นเมนูพื้นๆนะครับหากินได้ทั่วไปแต่ของเราอร่อยแน่ก็คือ แกงส้มชะอมกุ้งครับ ร้านนี้ผมเข้าใจนะครับว่ามันทั้งลึกและลับ มายากสำหรับบางท่าน แต่ถ้าท่านตั้งใจมาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยครับ search ใน Google Map ว่าร้านคนดีศรีอยุธยาก็จะมาถึงได้หรือถ้าท่านไม่มั่นใจว่าจะมาตาม Google Map ได้โทรมาที่ร้านได้ครับตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ เราอยากให้ท่านมาชมวิวชิมอาหารอร่อย พวกเรารออยู่นะครับ พวกเรายินดีต้อนรับครับ
ฟังเรื่องราวของร้านกันไปแล้วนะครับ วันนี้ทางร้านจะเปิดสูตรเมนู 1 เมนูให้กับทางรายการนะครับ นั่นก็คือแกงส้มชะอมกุ้งไหลบัวนะครับ มาดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนำชะอมที่ผสมไข่ลงทอดให้พอสุกเหลือง แล้วก็ตักขึ้นนะครับนำมาหั่นชิ้นพอดีคำจากนั้นรองก้นหม้อด้วยไหลบัว แล้วก็นำไข่ชะอมใส่ตามลงไป ตั้งหม้อครับ ใส่น้ำซุปพอเดือด ใส่พริกแกงส้มสูตรของทางร้านลงไป ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้พริกแกงกนกวันแบบพริกแกงส้มได้ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะขามเปียกปรุงรสไทย หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปหรือสั่งใน Lazada ไม่ต้องมาคั้นเองให้เมื่อยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ รอให้เดือด ใส่กุ้งสดลงไป แล้วรอให้กุ้งสุก ตักใส่หม้อ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เท่านี้ก็จะได้แกงส้มชะอมกุ้งไหลบัวจากร้านคนดีศรีอยุธยาไปชิมกันเลยครับ
นี่คุณผู้ชมเขาเปิดสูตรให้แล้วนะฮะ แวะมาชิมได้เลยนี่ วันนี้วันกุ้งแห่งชาติผมสั่งมานี่เป็นกุ้งหมดเลยนะไหลบัวผัดมันกุ้งเอ่ยแกงส้มชะอมกุ้งกุ้งแม่น้ำทอดมันปลากาย ร้านเนี่ยคุณผู้ชมลึกลับมากแต่อยากจะให้ลองมาดูนะครับเพราะว่าร้านเขาเนี่ยวิวดีสวยงามนะฮะต้องลองแวะมาดูกันนะครับนี่ชิมซะเลย เนี่ยเขาบอกว่า อาหารเนี่ยหลักร้อยแต่วิวหลักล้านนะ แล้วร้านเนี่ยอยู่ในโซนอยุธยา ไม่ต้องห่วงว่าจะมีกุ้งเผาไหมนี่ดูมันกุ้งนี่ นี่เลย ราดแบบนี้เลย ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ครับจัดเลย ถ้ามาทั้งครอบครัวนะคุณผู้ชม 4-5 คนนะเช่าเรือแล้วล่องเรือไปได้เลยโอ้โหไปถ่ายรูปวิวนะบนบกไม่มีต้องถ่ายจากในน้ำขึ้นไปสวยงามมากนะฮะ มาไหลบัวบ้างนี่ โอ้ขอบอกเลยคุณผู้ชม ลองแวะมาดูนะครับร้านนี้ อาหารเขาดี วิวเจ๋ง แต่ว่าลึกลับหน่อย ทอดมัน ขอบอกเลย ต้องลองแวะมาฮะ ร้านลับๆที่อยากให้คุณรู้วันนี้ขอบคุณมากนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ชุดแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติอร่อยแน่นอนนี่เขาใช้แกงส้มอร่อยมากเลยนะลองแวะมานะครับ คุณผู้ชม อย่าลืมมานะร้านนี้คนดีศรีอยุธยา ร้านลับแต่วิวเจ๋ง
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือแอดไลน์ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
ได้เวลาแล้วคุณผู้ชมผมอยู่ซอยอารีนะครับตามมาเลยนี่นัดผู้โชคดีไว้บอกกล้องเซ็ตไว้เลยรอรู้สึกเขาจะมาแล้วนะฮะทัวร์ลงพุง นี่ไงมาแล้วจริงๆด้วย มาแล้วสวัสดีครับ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 เรียกคุณแม่ดีกว่าเนาะคุณแม่รอนานแล้วใช่ไหมโอ้โหได้มากินแล้วเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
ใช่
<laughs> เห็นบอกอยากมากินรายการตี๋อ้วนชวนหิวเหรอ
จ้า
อ๋อลูกชายขอ
เจอตือตีอ้วน
อ๋ออยากเจอตี๋อ้วนโอ้เห็นบอกลูกชายเป็นคนขอมาให้
จ้า
อ๋อคุณแม่ชอบกินอะไร
กินปลาก็ได้
กินปลาก็ได้นะอายุเยอะก็กินปลากินอาหารทะเลได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมส่วนลูกชายอยากกินอะไรครับ
เออได้หมดเลยครับ
ได้หมดนะเห็นบอกอยากพาคุณแม่มากินข้าวเหรอ
ครับ ครับ
ทำไมต้องเลือกรายการเราเพราะอะไร
เพราะว่าแม่เขาติดตามรายการนี้มาได้ระยะ
นานละนาน
ยาวๆนานแล้วครับ
นานแล้วชอบดูรายการตี๋อ้วนชวนหิว
แค่ตั้งแต่ใบปลดนี่ใบอะไรอะไร
ครับ
ตั้งแต่ปลดหนี้เลยอ๋อดูทั้งปลดหนี้ดูทั้งตี๋อ้วนชวนหิว
นี่อ่ะ เออ
ครับ
แล้วอยากมากินร้านนี้
ครับ
แล้วก็อยากจะพาแม่มากินข้าว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราทำการตรวจ ATK อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาทั้ง คุณแม่แล้วก็คุณลูกอ่ะให้อิ่มอร่อยเลยวันนี้ผมอยู่ที่ร้านทะเลอารีร้านนี้มีอาหารดีๆเยอะเลยส่วนวันนี้เขาจะให้รับประทานอะไรกันบ้างอยากรู้ไหมครับ
อ่าครับ
เดี๋ยวผมพาไปเจอน้องบิ๊กเจ้าของร้านเขาจะแนะนำว่าวันนี้มีอะไรให้เราทัวร์ลงพุงกันบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับ เจ้าของร้านทะเลอารี ขอยินดีต้อนรับนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิว แล้วก็ผู้โชคดีทุกท่านนะครับที่ได้มารับประทานอาหารที่ร้านของเราครับ ร้านทะเลอารีนะครับเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะครับสไตล์โฮมเมดนะครับเราคัดสรรวัตถุดิบนะครับที่สดแล้วก็สะอาดนะครับแล้วก็ปรุงอย่างเข้มข้นนะครับ เมนูแนะนำที่อยากจะแนะนำทุกท่านนะครับ เมื่อมาทานที่ร้านหรือว่าสั่ง Delivery นะครับก็คือปลากระพงทอดราดน้ำปลานะครับกุ้งแชบ๊วยคั่วพริกเกลือนะครับชุดทะเลเผานะครับชุดกุ้งเผานะครับรวมไปถึงข้าวผัดโคตรปูนะครับแล้วก็เมนูจานเดียวก็จะมีพวกข้าวปูกุ้งพริกขี้หนูสวนไข่ข้นนะครับเราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะครับแล้วก็มั่นใจว่าทุกคนจะต้องชอบในรสชาติของเราแน่นอนครับ
เราอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วคุณผู้ชมร้านนี้เป็นอาหารทะเลนะแล้วตั้งใจทำทุกจานเลยนะครับนี่มาทานได้ถูกใจไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
เอาสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะฮะ คุณอะไรฮะคุณตี
ตีครับ
คุณตีชื่อเหมือนผมเลยนะคุณตีนะฮะ
ครับ
อันนี้คุณแม่ชื่ออะไรครับ คุณแม่วันดีอ่ะคุณแม่มา นี่เลยเดี๋ยวผมตักให้นี่ทิชชู่วางไว้ข้างนอกคุณแม่กินอะไรข้าวผัดปูก่อนเนาะ เป็นไงคุณตีวันนี้พาแม่มาทานรู้สึกไงบ้างเห็นดูปลื้มปิ่ม
ครับ
ปลื้มใจไหม
เยี่ยม ปลื้มครับ
ปลื้มใจเอาจานมาเลยปลื้มใจนี่ เป็นไงพาแม่มาทานรู้สึกไงบ้าง
ครับ ได้ออกทีวีด้วยครับ
โอ้ยสำคัญคือได้ออกทีวีกินข้าวออกทีวีเนาะรายการนี้เนาะกินข้าวด้วยออกทีวีด้วย อยากจะทานแบบนี้ไม่ยากเลยรายการเราของจริงนะครับคุณผู้ชมสามารถสมัครได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับง่ายๆครับกติกาของเราที่บ้านมีถังเวิลด์แก๊สไหม ถ่ายรูปเลยไปนั่งข้างถังเวิลด์แก๊สถ่ายรูปมาเลยจ้าเอ๋แชะแล้วส่งเข้ามาเลยครับแล้วบอกมาเลยว่าคุณอยากกินอะไรจัดได้เราจัดให้ของจริงใช่ไหม จริงมากเลยเอามาเอาน้ำไหมนี่น้ำอยู่นี่นะ น้ำอยู่นี่นะ กินเยอะๆนะค่อยๆกินไปคุณผู้ชมคนสูงอายุต้องค่อยๆกินจะรีบไม่ได้ ในระหว่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปมอบถังแก๊ส1ถังให้กับร้านทะเลอารีก่อนเอาไว้ใช้ในร้านเวิลด์แก๊สก็มอบให้เลยนะครับแบบฟรีๆแล้วถ้าเกิดใครอยากสั่งแก๊สแถวย่านนี้นะครับเดี๋ยวมาดูครับสั่งได้เรามีร้านไทยแก๊สในย่านนี้ด้วยแนะนำให้ด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยดีใจนะครับที่เจอนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยทานเยอะๆนะครับทานเยอะๆนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณรายการด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับตี๋อ้วนชวนหิวร่วมสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊ส ขอขอบคุณโรงแรมกรีนเรสซิเดนต์อยุธยา
วันนี้ขอบคุณน้องบิ๊กนะครับเจ้าของร้านทะเลอารีมากเลยนะครับที่ให้ผู้โชคดีของรายการเราเนี่ยได้มาอิ่มอร่อยกันนะครับถ้าเกิดผู้ชมดูแล้วอยากจะทานอาหารร้านนี้ร้านอยู่ตรงไหนแนะนำหน่อยครับ
ครับผมเรียนเชิญนะครับทะเลอารีนะครับอารีซอย1นะครับผมเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับแล้วก็ 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับมาที่ร้านหรือว่าสั่ง Delivery ได้เลยนะครับ
ได้เลยครับคุณผู้ชมมากินที่ร้านก็ได้สั่งไปกินที่บ้านก็ได้นะครับวันนี้นะครับรายการตี๋อ้วนชวนหิวร่วมกับเวิลด์แก๊สนะครับก็ขอมอบแก๊สบรรจุ15 กิโลให้ทางร้าน1ถังเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณเวิลด์แก๊สนะครับ WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊สมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่อยู่แถวนี้ซอยอารีหรือพหลโยธินใกล้เคียงหรือร้านค้าใดๆก็ตามร้านอาหารนะครับสามารถสั่งเวิลด์แก๊สได้ ผ่านร้านไทยแก๊สช็อปสาขา7พหลโยธินได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเขามาส่งถึงบ้านเหมือนมาส่งที่ร้านแบบนี้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทางร้านทะเลอารีมากนะครับขอบคุณมากคร
ครับผมขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเราจะไปกินที่ไหนติดตามนะครับในช่วงทัวร์ลงพุงครับ